ท่านทั้งหลายเชื่อไหมว่าพระพุทธเจ้าว่าโลกวิทูรู้แจ้งโลก รู้แจ้งทั้งโลกนอกโลกในนี่แหละศาสดาของเรา ถ้าเป็นเหมือนเราท่านจะเรียกว่าเป็นศาสดาได้ยังไงก็ต้องต่างเราที่เป็นครูสอนโลกความรู้ต้องเหนือโลกที่โลกวิทูรู้แจ้งโลกโลกนอกโลกในรู้ตลอดทั่วถึงโลกในคือกิเลสตัณหาภายในพระทัยสิ้นซากไปหมดไม่มีเหลือเลย โลกนอกกับพิจารณากระจายดูเหตุการณ์ของสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดมานี่เกิดมาจากภพใดชาติใดไปสร้างบุญสร้างกรรมอะไรถึงได้เกิดมาสัตว์ตัวนี้มันเกิดมาเนี่ยมันไปสร้างบาปสร้างกรรมอะไรความดีความชั่วอะไรบ้างแล้วมนุษย์ที่เกิดมาเต็มโลกเต็มสานี่มันไปสร้างบาปสร้างกรรมสร้างบุญสร้างกุศล ที่ไหนบ้างที่ไหนบ้างถึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์ประเภทต่างๆกันบางคนก็น่าชมเสริญเป็นผู้มีวาสนาบารมีบางคนก็สักแต่ว่าเป็นรูปมนุษย์เท่านั้นเองแต่เรื่องราวความสุขความเจริญไม่มีความหมายสำหรับมนุษย์ประเภทนั้นมันไปสร้างบาปสร้างกรรมอะไรมามนุษย์เหมือนกันทำไมไม่เหมือนกันอย่างนี้พระพุทธเจ้ารู้หมดนี่ ที่มาเกิดอย่างอยู่ในโลกอันนี้ ใครเกิดมาจากภพใดชาติใดกำเนิดของสัตว์ตัวใดมาเป็นมนุษย์เนี่ยท่านรู้ไปหมดเห็นได้หมดแม้ที่สุดลงไปกองอยู่ในนรกไปตกอยู่ในนรกเอ้าในนรกนี้หลุมนี้มีสัตว์นรกมากน้อยเพียงไรสัตว์นรกแต่ละตัวละตัวเนี่ยมันไปทำบาปทำกรรมประเภทไหนบ้างมันถึงได้มาตกอย่างนี้นรกอย่างนี้ทราบตลอดทั่วถึง สัตว์นรกตัวนี้ไปทำบาปทำกรรมอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วมาตกนรกนี้สัตว์นรกประเภทนั้นทำบาปทำกรรมอย่างนั้นมาตกนรกอย่างนี้อย่างนี้พระองค์ทราบหมดเลยนี่เรียกว่าโลกวิทูรู้แจ้งโลกรู้โลกในก็รู้รู้โลกนอกก็รู้นรกหลุมไหนที่พระพุทธเจ้าไม่รู้ไม่มีเปรตผีประเภทต่างๆเต็มทั่วแดนโลกธาตุทรงรู้ทรงเห็นหมดนั่นแต่มันสุดวิสัยเมื่อมันเป็นผลขึ้นมาแล้วก็ยอมให้เขารับไปตามบาปตามกรรมของเขาที่สร้างมาเองนั่นแหละเขาเสวยไปเองนี่จึงเป็นเหมือนว่าไม่มีอะไรในโลกนี้มันมีเต็มหัวใจด้วยกันทุกคน มันจะไม่มียังไงบาปกรรมเราทำทุกวันบุญกุศลเราทำทุกวันใครทำบุญต้องได้บุญใครทำบาปต้องได้บาปไม่ไปไหนไม่ตกหายไปไหนเลยท่านแสดงว่ากรรมสากโกหิว่าไงเรามีกรรมเป็นของของตนทำลงไปแล้วจะให้ไปแบ่งหนักแบ่งเบาให้ผู้อื่นผู้ใดเอาไปช่วยนี้ไม่มีทำบาปก็เป็นบาปของเราเต็มตัวทำบุญเป็นบุญของเราเต็มตัวเพราะนั้นเราจึงอย่าไปคิดว่าให้คนนั้นช่วยคนนี้ช่วยเราต้องช่วยตัวเองเสียตั้งแต่บัดนี้ที่ยังไม่ตาย ความสุขความเจริญจะเป็นที่สมหมายของเราทุกคนทุกคนขอให้พี่น้องหลายได้ตั้งอกตั้งใจนะการภาวนารู้สึกบกพร่องมาก สำหรับทางฆราวาสของเรานี้ไม่ค่อยมีกันเลยนี่แหละเสียตรงนี้นะ ทางพระก็ด้อยมากทางภาวนาแต่กรรมฐานท่านไม่ด้อยท่านภาวนาของท่านเสมอท่านตักตวงเอา อัดเอาธรรมเข้าสู่ใจไปที่ไหนสง่างามตลอดภายในหัวใจท่านแต่ภายนอกก็เหมือนผ้าขี้ริ้วนั่นแหละเหมือนผ้าขี้ริ้วห่อทองภายในใจของท่านสง่างามเหลืองอร่ามภายในจิตใจทองคำสู้ไม่ได้นะสู้จิตที่เลิศเลอไม่ได้จึงพาให้กันตั้งอกตั้งใจปฏิบัตินะธรรมไม่ใช่เป็นของคลือของล้าสมัย ธรรมเป็นธรรมกิเลสเป็นกิเลส เกิดอยู่ในหัวใจอันเดียวกันใครหมุนไปตามกิเลสคนนั้นจะได้รับความเดือดร้อนเสียหายตลอดไปใครหมุนมาทางอรรถทางธรรมทางบุญทางกุศลผู้นั้นก็จะเป็นบุญเป็นกุศลมีความสุขความเจริญตลอดไปเช่นเดียวกัน ถ้ายิ่งส่งเสริมในทางดีเท่าไหร่ก็ยิ่งดีขึ้นยิ่งขึ้นจนถึงวิมุตติพระนิพพานได้เอาผู้ที่หมุนไปตามกิเลสนั่นเห็นว่ากิเลสเป็นของดีของดีจะได้หมุนไปตามมันจมนรกได้ไม่สงสัยยังขอให้ฝากธรรมานี้ไว้กับบรรดาพี่น้องทั้งหลายได้นำไปพินิจพิจารณา วัน